ในภาพนะครับ ผมจะใช้ อี เอ็ม เอ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ Bollinger Band ใช้ สามสิบ แล้วก็ สอง นะครับ สีเป็น none ตรงนี้ใช้เลเวลหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ กดโอเค เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้เส้นกลางนะครับผม จะเห็นว่าช็อตตรงนี้เนี่ยกราฟได้มีการเบรกขึ้นมาใช่ไหมครับ กราฟได้มีการเบรกเส้น อี เอ็ม เอ ขึ้นมา เรารอให้เขาอยู่ที่แนวรับ แล้วก็เกิดแท่งแดงและเขียวนะครับ แล้วก็ buy พอ buy เนี่ย การที่เราเก็บระยะสั้นๆ สิ่งที่ตามมาคือ เอส แอล เราก็สั้นด้วยนะครับ พอ buy ตรงโซนนี้ เอส แอล ต่ำลงมาสักหน่อยก็ได้นะครับ ประมาณโซนนี้ แล้วก็ buy แล้วก็ไป ที พี ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน พอเกิดแท่งแดงแล้วเกิดแท่งเขียวแล้ว เอส แอล ไว้ตรงนี้แล้วก็ buy นะครับ แต่ตรงนี้จะเห็นว่าเราโดน เอส แอล ไป แต่ว่ามีแท่งเขียวขึ้นมาตรงนี้อีก เราก็จะ buy ขึ้นไป ชนด้านบนแล้วก็ปิดก็ได้ หรือว่าจะ run ต่อก็ได้ เพราะว่าเทรนเขาเป็นเทรนขาขึ้น แต่จะเห็นว่า กราฟเนี่ย เวลาเขาทะลุออกไปแล้วเขาพยายามจะดันต่อ แต่ไม่สามารถทะลุขึ้นบน Bollinger Band ได้เนี่ย เขาก็จะร่วงลงมา ตรงนี้เกิดแท่งเขียวนะครับ เกิดแท่งเขียวเรา buy ขึ้นไปเนี่ย เขาขึ้นไปก่อน แล้วก็ปิดได้ ช็อตนี้แดงลงมาแล้วเกิดแท่งเขียวแล้วก็ buy ขึ้นไป นี่ก็เก็บสั้นๆได้นะครับ ตรงนี้นะครับตัดลงมานะครับ มาเกิด ตรงจุดเข้าตรงนี้ เขียวแล้วก็แดงนะครับ เปิดมาเนี่ยเราโดน เอส แอล แต่ตรงนี้ยังอยู่ในชุดของการตัดลงอยู่นะครับ กราฟเนี่ยได้ขึ้นมาแล้วก็ทะลุลงมาตรงนี้ ก็มีการกลับขึ้นไปตรง ชน อี เอ็ม เอ ตรงนี้เกิดแท่งเขียวแล้วก็แดงแล้วก็แดงเรา sell ลงมา ช็อตนี้จะเห็นว่ากำไร ไกลมากนะครับ เมื่อเขาชน Bollinger Band เนี่ยเราปิดก็ได้ หรือว่าถ้า เรารอดูแล้วว่าเขาทะลุ Bollinger Band ได้เขาจะวิ่งได้ไกลนะครับ ตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็หาจังหวะเข้านะครับ ยืนยันแท่งเทียนแล้วก็เข้านะครับ ชนขึ้นมาเกิดเขียวเกิดแดงประกบติดกันก็ sell ลงมาแค่นี้เองนะครับ อ่าจะเห็นว่าช็อตนี้นะครับ เราจะไม่ได้ไม่ได้เข้านะครับ กดแท่งเขียวขึ้นไป แต่ไม่มีการปิดเป็นแท่งแดง แล้วพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ เราก็มารอที่แนวรับแต่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขา sideway ตรงโซนนี้ ก็จะมีช็อตนี้ครับ มีแดงแล้วก็เขียว เรา buy ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไป ที พี ด้านบนก็ได้เหมือนกัน นะครับ อย่างจะเห็นว่าจุดที่เรา sideway เนี่ย เราจะ อ่าไม่ไม่ค่อยโดนนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ต้องเก็บสั้นเท่านั้นนะครับ sideway ช็อตนี้ทะลุลงมาอ่าเรารอให้เกิดแท่งแดงกับเขียวอ่า sell ลงมา ช็อตนี้ทะลุขึ้นไป เกิดแท่งเขียวแล้วก็แดงแล้วก็ sell ลงมานะครับ เอส แอล ไว้ด้านบน เผื่อ เอส แอล ไว้นิดนึงนะครับ อย่าไว้ใต้เอออย่าไว้เหนือ high ใกล้จนเกินไปเผื่อไว้ เพราะว่าระบบนี้มันเป็นระบบตามเทรนเนาะ มันก็ทำให้โอกาสเรา win ค่อนข้างสูงนะครับ หรือจะ เอส แอล ไว้ที่เส้นสีชมพูเลยก็ได้นะครับ ส่วน ที พี เนี่ยประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่า อย่างช็อตนี้นะครับ เขียวมาเขียวเขียวเขียวต่อไปเรื่อยเนี่ย เราก็ไม่ได้เข้านะครับ พอมาแดงทุบลงมาทิ้งลงมาตรงเนี้ย มาประมาณโซนนี้ก็เปิดได้เลยนะครับ เอส แอล ไว้ด้านบน ก็ทิ้งลงมาตามข่าวนะครับผม อ่า ช็อตนี้กราฟ กราฟอยู่ในจุด sideway นะครับ โซนนี้เราก็ยังไม่ได้เข้านะครับ อ่า โซนนี้นะครับ ที่ดูกันเมื่อกี้เนาะ อ่า ตรงนี้นะครับ มีการแดงแล้วก็เขียวนะครับ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ ยิ่งกรอบแคบๆเล็กๆอย่างเงี้ย คือการสะสมกำลังของเขา ว่าเวลาเขาเบรกขึ้นไปได้เนี่ย เขาจะไปได้ไกลนะครับ อ่า ช็อตนี้ก็ได้ sell ช็อตนี้ได้ sell นะครับ ช็อตนี้ไม่ได้นะครับ มาได้ตรงตอนที่เขาทะลุทะลุกลับลงมาแล้วนะครับ อ่า ช็อตนี้ได้ buy ได้ buy นะครับ ช็อตนี้ลงไปเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ พอกลับขึ้นมายืนได้เนี่ย เราถึง buy ขึ้นไป อ่า ตรงนี้นะครับ ได้ buy ได้ buy ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ในการ run trend ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่ากลับมายืนตรงนี้แล้วก็เราเปิด buy แล้ว เอส แอล ใต้ low นี้ไว้เลยเนี่ย ก็ไปได้ไกลมากเลยนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบระบบนี้ก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้นะครับ แล้วก็ backtest ให้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าระบบนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน แล้วก็มีท่าไม้ตายตรงไหนนะครับ ผิดติดต่อกันกี่ครั้ง ถูกติดต่อกันกี่ครั้ง win rate เท่าไหร่ อาร์ อาร์ เท่าไหร่นะครับ ลองไป backtest ดูแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนตั้งค่าตามที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับ แต่แนะนำให้เทรดด้วย เอ็ม สิบห้า นะครับ ใน time frame ใน period การตั้งค่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ใน time frame อื่น ก็ลองปรับแต่ง period ของค่า อี เอ็ม เอ แล้วก็ Bollinger Band ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ